อยากทำลูกประคบเองทำได้จากอะไรคะหมอ ลูกประคบทำจาก เครื่องต้มยำได้ค่ะ ถ้าที่บ้านเรามีนะคะ สามารถใช้เครื่องต้มยำทำลูกประคบแบบนี้ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องใส่พริกนะคะ เดี๋ยวมันจะแสบร้อนตามตัว แทนที่เราจะเอาไปประคบให้เหมือนพ่อแม่หรือว่าครอบครัวหรือตัวเองนะคะ ก็จะเป็นการทำร้ายเขาเปล่าๆนะคะ ถ้าเราใส่พริกลงไป เดี๋ยวจะบอกว่าหมอต่ายบอกว่า เอาเครื่องต้มยำนะคะ เครื่องต้มยำให้เอาพริกออกค่ะ แล้วก็เติมพวกใบมะขามขมิ้นไพลลงไปนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ตามส่วนใบมะขามไม่ต้องหั่นนะคะ ล้างแล้วก็ผึ่งลมไว้ แล้วก็เอามาใช้รวมกับสมุนไพรอื่นๆได้เลยค่ะ ส่วนพิมเสนการบูนนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเติมนะคะ เติมเกลือลงไปแทน เกลือจะมีรสเค็มนะคะ รสเค็มก็ซาบไปในผิวเนื้อช่วยพาสรรพคุณต่างๆของสมุนไพรลงไปในผิวของเราค่ะ ทำให้อาการของเรานะคะ ดีขึ้น จากน้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรแล้วก็การพาไปของรสเค็มของเกลือค่ะ